ค่ะตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ ได้ทำการ HIFU เก็บกรอบหน้า แล้วก็มีโบท็อกลิฟต์กรอบหน้านะคะ แล้วก็มีหน้าใสนะคะ แต่ว่าที่เห็นผลชัดเลยตอนนี้ก็คือ HIFU เก็บกรอบหน้านะคะ รู้สึกว่ากรอบหน้าคือยกขึ้นไปชัดมากนะคะ จากที่เห็นผลชัดเลยรู้สึกว่าหน้าเล็กลงไปแล้วยุบลงไป มีความเห็นกรอบหน้าชัดขึ้นนะคะ ต้องรอติดตามผล ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าหลังจากนี้จะเป็นยังไงค่ะ
ความรู้สึกก็ชิลๆนะฮะไม่ได้เจ็บอย่างที่คิดแล้วก็อย่าชะล่าใจนะครับสำหรับคนที่อายุ 30 บวกแล้วมาดูแลตัวเองตั้งแต่วันนี้เลย
ค่ะ ตอนนี้ปาก็ทำเสร็จสองข้างแล้วนะคะ ซึ่งการทำในครั้งนี้นะคะ ไม่ต้องทายาชา แล้วก็หัตถการก็จะไม่มีความเขียวช้ำบวมด้วยค่ะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เรียกได้ว่าใช้เวลาเพียงแค่แป๊บเดียวเองนะครับ แล้วก็จะเห็นได้ว่ารูปหน้าของกูเนี่ยก็มีความเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเห็นได้ชัดเลยนะครับ ก็คือมีการยกกระชับขึ้นนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับที่อทิตาคลินิกของเราเนี่ยยังมีอีกหลายโปรแกรมมากเลยนะครับที่มากกว่า HIFU ยกกระชับนะครับ ก็สำหรับคนที่สนใจนะครับที่อทิตาคลินิกนะครับ
ค่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับน้องกูลนะคะเดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์ความรู้สึกน้องกูลกันว่าหลังจากรับบริการที่อทิตาคลินิกไปแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
ก็หลังจากที่ทำไปนะครับ วันนี้คุณทำในส่วนของตัว HIFU อย่างที่บอกไปนะครับ ก็คือประทับใจมากเลยก็คือใบหน้ามีการยกกระชับแบบเห็นได้ชัดเลยครับ
เพื่อนๆทางบ้านน่าจะเห็นเลยนะคะว่าใบหน้าของน้องกูลเนี่ยนอกจากจะหล่อมากแล้วตอนนี้คือเป๊ะมากขึ้นกว่าเดิมนะคะต้องขอบคุณน้องกูลนะคะที่ให้ความมั่นใจแล้วก็อยากจะบอกเพื่อนๆนะคะที่คลินิกเราเนี่ยมีบริการไม่ว่าจะเป็นการฉีดปรับแต่งใบหน้าทำโบท็อกซ์ร้อยไหม ฟิลเลอร์รวมถึงการ drip วิตามินเข้าเส้นเลือดก็มีมากกว่า HIFU นะคะ วันนี้ต้องขอบคุณจริงๆนะคะ แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตาม Atitaclinic ของเรานะคะ วันนี้หมอกับคนไข้ลาไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายครับ